ใกล้จะจบแล้ว
แค่โยนโยโย่ให้ขึ้นเชือก แล้วเก็บให้ราบรื่น การเล่นชุดนี้ก็จะสมบูรณ์แบบแล้ว
นี่เอ้ย บ้าจริงมันจะต้องเป็นตอนนี้ด้วยนะ
วิลเลียมอดทนไว้
ฮะ
ฮะ
เด็กบ้าไหนบอกว่าจะชนะฉันไง
จริงด้วย ทันเดอร์ช่วยที
ลัคกี้
ทำได้แล้ว
เมื่อกี้นายเล่นได้ดีมากเลยต้องผ่านแน่นอนจะเครียดไปทำไมเล่า
ไม่ให้เครียดได้ไงเล่าเนื้อในชามราเมงตลอดปีของฉันอยู่ที่ผลการแข่งนี้
เหรอ
ยอด
อุ๊ยเท่ากันได้คะแนนเท่ากันละ
อะไรเนี่ยได้คะแนนเท่าฉันเหรอ
งานนี้กัปตันไม่ออกแล้ว
กัปตัน ในเมื่อคะแนนเท่ากัน ก็ให้พวกเขาเข้าทีมเรซซิ่งทั้งสามคนเถอะนะ จะได้มีคนหนึ่งเป็นตัวสำรองอ่ะ ฉันเห็นด้วย
ไม่ได้หรอก ทีมเราน่ะไม่เคยมีตัวสำรองนะ ฉันจะให้พวกเขาสองคนแข่งกันใหม่อีกรอบหนึ่งใครชนะในการแข่งรอบนี้ คนนั้นก็จะได้เป็นสมาชิกคนใหม่ของทีม Blazing
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ กัปตัน พวกเขาเป็นมือใหม่นะ
การฝึกที่ว่าขนาดเรายังต้องฝึกกันตั้งนานน่ะพวกเขาเล่นกันไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ผ่านการทดสอบก็ไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกของทีมเรา
พี่แซนดี้ปิงปอง training คืออะไรเหรอคะ
ปิงปอง training ที่ว่าเป็นโปรแกรมการฝึกที่ทีมเราคิดขึ้นน่ะ ผู้เล่นจะต้องปาโยโย่อยู่นอกเส้นขาว โดยใช้ท่า loop the loop เพื่อให้ปิงปองตกจากเสา แต่ว่าระยะห่างของเสากับเส้นขาวไกลเกินความยาวเชือก ดังนั้นผู้เล่นต้องใช้แรงเหวี่ยงที่เกิดจากลูกโยโย่ผลักลูกปิงปองให้ตกลงไปอ่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง ที่สำคัญแขนวิลเลียมเจ็บอยู่ด้วย
กัปตันพวกเขาผ่านการทดสอบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ต้องพูดแล้ว ในสนามแข่งนอกจากฝีมือแล้ว ยังต้องมีไหวพริบกับความใจสู้อีกด้วยนะ เวลาแข่งหากไม่มีความมั่นใจที่จะสู้แล้ว จะคู่ควรเป็นนักโยโย่ตัวจริงได้ยังไงกันล่ะ พวกนายมีเวลาคนละหนึ่งนาที หากใช้โยโย่ทำให้ลูกปิงปองตกลงจากเสาได้ภายในเวลาที่กำหนด ก็จะได้เป็นสมาชิกของทีมเรซซิ่งทันที เริ่มได้
อุ้ย ห่างตั้งขนาดนี้ไม่มีทางที่โยโย่จะทำให้มันตกได้ไง
เตรียมตัวเริ่มได้
ลองดูกันแล้วกัน เฮ้ย
ขอให้ทำไม่ได้ทีเถอะ
อย่าหล่นลงมานะ
โอ้ยเขายังชั่วคราวนี้ไม่หวังแล้ว
ขอให้เจ้านั่นเจ็บแขนจนทำให้สำเร็จ ก็แค่เสมอกันแล้วนะ
ฉันจะถ่ายความโชคดีให้วิลเลียม และเขาต้องทำได้อย่างแน่นอน ลัคกี้
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守，蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
Blazingteens สุดใจ ชัยชนะรออยู่ไม่ไกล เราจะมีกันและกันสู้เราจะไม่ยอมแพ้จะไปให้ถึงจุดหมาย Blazingteens คือพลัง มุ่งมั่นจนใจรู้เป็นไฟ เธอจะเดินไปกับฉันจะมือกันไม่ทิ้งฝันวันนั้นจะเป็นวันของเรา จงฝึกฝนอย่าหยุดยั้งต้องควบคุมให้แม่นยำ รวมจิตใจและรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว Blazingteens จงยกมือแล้วชูขึ้นฟ้าให้อย่างมั่นใจ ใช้พลังที่อยู่ในมือส่องแสงผ่านลูกกลมๆและหมุนให้ทุกคนรู้ไป Blazingteens เปล่งเสียงร้องข้างนอกกลมฟ้าให้อย่างสุดใจ ให้กับความรักความเชื่อใจข้างในพลังของเราพลัง Blazingteens
Blazingteens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค สาม ตอนที่ หก
นายมีเวลาคนละหนึ่งนาที หากใช้โยโย่ทำให้ลูกปิงปองตกลงจากเสาได้ภายในเวลาที่กำหนด ก็จะได้เป็นสมาชิกของทีม Blazing ทันที
ย่า เฮ้ย ย่า
ฮะอะไรอะ Long slipper เหรอ
อีกทีหนึ่ง Long slipper ฮ่า
วิลเลียมคิดจะทำอะไรของเขาน่ะ
ต่อให้ใช้ loop the loop กว่าจะสร้างกระแสลมได้ก็ต้องใช้เวลานาน หากเขาไม่ทำก็ไม่มีเวลาแล้ว หรือว่าเขามีวิธีอื่น ไม่มีทางหรอก โจทย์ข้อนี้ของแจ็คกี้มีเพียงคำตอบเดียว
คิดจะทำอะไรอ่ะทำไมถึงทำแต่ท่า long slipper แต่มันว่าจะมีแผนอะไร พอครบหนึ่งนาที คนที่จะได้เข้าทีมก็คือฉัน
วิลเลียมนายรออะไรอยู่ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
เอาละตอนนี้ละเฮ้ยยะ ที่เหลือก็ฝากด้วยนะ ทันเดอร์ลุยเลย
ฮะ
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 ไต่ขึ้นเสาเหรอ
หมดเวลาพอดี
วิลเลียม วิลเลียม เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร ฉันทำได้แล้ว ลักกี้
วิลเลียม ไม่นึกเลยว่านายจะใช้วิธีนี้มาทำให้ลูกปิงปองหล่นน่ะร้ายจริงๆเลย
เมื่อกี้ตอนนายทำ long slipper ฉันเครียดจนหัวใจแทบหยุดเต้นเลยนะ ที่แท้นายก็คำนวณหามุมปาลูกนั่นเองอะ
คราวนี้ฉันควรเข้าทีมได้ยังอะ
เยี่ยมเยี่ยม นึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะหาคำตอบอีกแบบให้โจทย์นี้ได้นะไม่เลวเก่งมาก
เป็นเพราะฉันได้เรียนรู้จากการเล่นตามปกติ แถมนายบอกด้วยว่าตอนแข่งนอกจากฝีมือยังต้องมีไหวพริบ ฉันทำครบทั้งสองอย่างแล้ว นายคงยอมรับได้หรือยังอะตอนเนี้ย
ฉันขอประกาศผู้ผ่านการทดสอบ ผู้ได้ไปเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของทีมเบรสซิ่งก็คือวิลเลียม
เหรอ พอแล้วอย่าขยับอย่าขยับฉันรู้แล้ว
กัปตัน เขาทำได้แล้วนะผมจะไม่ลาออกแล้วนะ
ก็นะ
เอาละเอาละเอาละตอนนี้ครอบครัวสุขสันต์ทุกคนพร้อมหน้ากันงั้นฉันไปก่อนละนะ
เอ๊ะไปไหนอะนายคิดจะไปไหน
ตอนแรกฉันก็ทำเพื่อลบคำสบประมาทของเจ้าแจ็คกี้กับเนื้อในชามราเมงหนึ่งปีที่ได้มาคัดตัวตอนนี้ทำได้แล้วก็ต้องกลับบ้านสิจ๊ะคนสวย
ว่าไงนะทำนี้ได้ยังไงนายเป็นสมาชิกทีมเราแล้วนะ
งั้นฉันลาออกก็ได้
ทำแบบนั้นได้ไงเล่า
ทำไมจะไม่ได้เล่าที่บ้านมีเกมตั้งเยอะตั้งแยะแถมยังไม่ได้เล่นอีกด้วยฉันไม่ว่ามาเข้าทีมโยโย่ล็อกหน้า bye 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 ทุกคน bye bye
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทีมเบรสซิ่งของเรา นายอยากมาก็มาอยากไปก็ไปอย่างนั้นเหรอในฐานะกัปตันฉันขอสั่งให้นายอยู่แล้วรีบไปซ้อมเดี๋ยวนี้เคนเจอรี่จับเขาเอาไว้
ครับกัปตัน
โอ้ยโอ้ย
อืมคำสั่งกัปตันนายกล้าขัดเหรอ
เหมือนด้วยอีกอะถูกลงโทษ
เฮ้ยมาเลยมาเลย
ไปไป
มาได้เลย
ช่วยฉันด้วย
ฟู่ซิ่งราเมง ไม่นึกเลยว่าเจ้าลูกบ้ามันจะผ่านการคัดตัวได้เข้าทีมเบลสซิ่งไม่อยากเชื่อเฮ้ยทำฉันอดกินเนื้อตลอดปีด้วยแต่ว่าลูกฉลาดไม่ได้แปลว่าพ่อโง่นะต่อไปก็แค่ไม่มากินราเมงกับมันเท่าแกต้มยำราเมงชามหนึ่ง
ต้มยำราเมงได้แล้ว
เกรงใจแล้วนะ เออนี่เท่าแกทำไมไม่มีเนื้อล่ะ
คิดจะกินเนื้อกันเหรอพ่อ
เฮ้ยใจลูกมาได้ไงเนี่ย
นึกแล้วว่าพ่อต้องแอบไปกินคนเดียวแบบเนี้ยไม่ยอมให้พ่อสมหวังหรอกหน้าเนื้อของพ่อเป็นของผมหมดแล้วทั้งปีเลยจำได้เปล่า
นี่แก ลูกบ้าแกตามพ่อได้ทุกวันเหรอ
ไม่จำเป็นหรอกครับเท่าแก
ฮะ
อืม ขอโทษด้วยนะครับคุณลารี่แต่ลูกคุณเขาช่วยชีวิตลูกชายผมเอาไว้เขาสั่งผมว่าเวลาคุณมากินให้ยึดเนื้อในชามคุณไปเติมในชามของเขานะครับคุณ
หาว่าไงนะ
นึกไม่ถึงละสิเมืองเนี่ยมีร้านราเมงร้านเดียวไม่มีสาขาด้วยถ้าพ่ออยากกินเนื้อก็ต้องรออีกปีหนึ่งนะ
โอ้ย มันน่าแค้นใจจริงๆ
เจ้าบ้าวิลเลียมเขาไม่ลืมนะว่าวันนี้มีซ้อมตอนเช้า
ไม่หรอกฉันกำชับเขาไว้แล้วนะ
เจ้านั่นน่ะกลัวลำบากกลัวเหนื่อยจะตายคงจะไม่มาแล้วล่ะ
ไม่รอแล้วล่ะ สำหรับทีมเราปีนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ เราจะลืมอดีตทั้งหมดและเริ่มจากศูนย์ ปีก่อนทีมเราไม่สามารถคว้าถ้วยเนชั่นคัพมาได้แต่ว่าปีนี้เราจะพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้การฝึกจากนี้ไปจะลำบากขึ้นเรื่อยๆหวังว่าทุกคนคงจะเตรียมใจเอาไว้ไม่เลิกกลางคันนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
ตารางการซ้อมอยู่ในนี้นะเดี๋ยวจะแจกให้ทุกคนโปรแกรมการซ้อมแน่นมากทุกคนกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
เริ่มจ็อกกิ้งได้ เตรียมตัววิ่ง
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。
จานบิน ยู เอฟ โอ เก็บ จานตั้งใจฟังด้วย
ครับกัปตัน
ไอเฟลทาวเวอร์ เก็บ Stop and dash เก็บ ดูฉันเล่นนะ
ยอดเลย
ยะ อ่า
ยอยอยอทุกคนหยุดก่อน
โค้ชผู้ใหญ่
ประธานสมาคมโยโย่เมืองเราปีที่แล้วตอนแข่งขันทุกคนเคยพบแล้วสินะส่วนท่านนี้ประธานสมาคมโยโย่ประเทศจีนละ
สวัสดีครับ
นี่คือกัปตันทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดชื่อเรครับ
สวัสดีครับท่านประธาน
สมกับเป็นทีมแชมป์เก่าปีก่อนการแข่งปีนี้จะเริ่มแล้วมั่นใจไหม
แน่นอนครับ เป้าหมายเราปีนี้คือรักษาแชมป์เนชั่นคัพครับ
เยี่ยมมีความมุ่งมั่นมากใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ
ไม่รบกวนพวกเธอซ้อมแล้วไปแล้วนะ
เอ่ออย่างที่ผ่านมาเพื่อส่งเสริมโยโย่ให้เป็นกีฬาที่แข่งกันอย่างยุติธรรม การแข่งเนชั่นคัพปีนี้ก็เหมือนทุกปี หวังว่าทุกโรงเรียนจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะ
ปีนี้เมืองเรามีห้าโรงเรียนที่ลงชื่อเข้าแข่งชิงโควต้าจำนวนสองทีมเพื่อไปแข่งเนชั่นคัพและที่น่ายินดีก็คือหนึ่งในนั้นเป็นทีมที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปีนี้ด้วยครับ
ทีมใหม่อีกแล้วไม่รู้ว่าเทียบกับทีมซูเปอร์ทอร์นาโดแล้วจะเก่งแค่ไหน
มีคู่แข่งขันเพิ่มขึ้นถึงยังไงก็เป็นเรื่องดีไม่แน่ว่าทีมใหม่อาจจะทำให้ทุกคนตกตะลึงก็ได้
ชมเกินไปแล้วล่ะค่ะทีมฟอลคอนของโรงเรียนเรานะเพิ่งจะตั้งขึ้นต้องรบกวนทุกท่านในที่นี้ให้คำแนะนำด้วยนะคะ
เพื่อให้นักเล่นหน้าใหม่ได้มีประสบการณ์การแข่งในสนาม เราจึงอยากจัดการแข่งขันขึ้นรายการหนึ่งชื่อว่า Blazing Yo-Yo Green Hand Contest หวังว่าทุกโรงเรียนจะให้ความร่วมมือส่งนักเรียนเข้าแข่งขันกันนะ ต่อไปเราจะมาคุยรายละเอียดของงานนี้กัน